สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันเหมือนเดิมเป็น EP ที่เท่าไหร่แล้ว 4 ไหม วันนี้วันที่ 13 แล้วนะคะ สิงหา ยังมีเวลาเก็งอีกหลายวัน วันนี้มีความฝันของคุณน้องฝันแม่นเพิ่มเติมมาให้ด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ ปังขอเป็นสะพานบุญนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 11 ฝันว่ามีคนเขียนเลขให้ 3719 แล้วเขาก็พูดขึ้นว่า งวดที่แล้วให้ฟรี งวดนี้เก็บตังค์นะ หลังจากนั้นก็ไปไหนสักที่หนึ่ง เขากำลังโละของขายถูกๆ2 ชิ้น 100 สามีเลือกซื้อแหวนทองกับแป้งให้เรา พอกลับมาถึงห้องปีกแมลงเม่าเต็มห้องไปหมด ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันเห็นคนรู้จักที่เสียชีวิตไปแล้ว ในฝันรอบนี้เรารู้สึกว่าเขาดูดีขึ้นหล่อขึ้น หน้าตาอวบอิ่มดูมีความสุข เรารู้สึกเหมือนรอบเนี้ยเขาคงจะมาลาจริงๆ ก่อนเขาจะไปเขาบอกเลข 498 คนนี้เล่นลาวกับไทยนะคะ เมื่อวานหวยลาวออก 399 เนาะ ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันเห็นศาลพระภูมิเจ้าที่ แล้วเห็นเลข3ตัวลอยอยู่หน้าศาล แต่จำตัวกลางไม่ได้ จำได้ตัวหน้าเป็น 4 แล้วตัวหลังเนี่ยเป็น 9 ในฝันก็ว่าเดี๋ยวแคปหน้าจอตัวเลข ต่อมาผู้ชายฝันวันพฤหัสที่ 11 ฝันว่าขับรถชนหมาเสียชีวิต3ตัว ทะเบียนรถ 8423 ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 11 ฝันว่ามีคนทายว่าเราจะเสียชีวิตตอนอายุ 24 ในความฝันเนี่ยเขาได้เสียชีวิตจริงๆ ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันว่ามีผู้ชายเนี่ยเขียนเลขให้ เขาบอกว่าเขาเป็นพ่อปู่ศรีสุทโธ เลข 843 943 543 ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันเห็นเลขที่หน้าผากผีผู้หญิง เลข 494 ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันว่าทำลอตเตอรี่ขาด เลข 209 ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันว่าดาวแตกกระจายบนท้องฟ้า กลายเป็นเลขเต็มไปหมด 274 แล้วก็ 390 ถ้าฝันว่า ฝันแนวนี้เนาะออกทุกทีเลยเนาะ 6 ตัวเลย เป็นรางวัลที่ 1 เปล่าไม่รู้นะคะ ใครชอบก็ลองตามๆดู ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันว่ามีคนมากระซิบบอกเลข 16 กับ 67 ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันว่าหวยออกข้างบนน่ะ 167 ข้างล่าง 16 ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันว่ามีคนเขียนเลข 731 เราถามงวดนี้มี 8 ไหม เขาบอกงวดนี้บนไม่มี 8 เขาบอกว่างวดที่แล้วเขาฝันว่ามีคนมาเขียนเลขให้นะ 495 ก็แสดงว่าเขาก็ฝันแม่นอยู่นะคะ งวดที่แล้วได้ 3 ตัวโต๊ดเนาะ งวดนี้ 731 ต่อมาผู้ชายฝันวันศุกร์ที่ 12 ผู้หญิงฝันว่าเพื่อนผู้ชายเอาน้ำปั่นมาขายให้ 25 บาท แก้วสวยมาก ก็เลยกลับไปถามเพื่อนว่ามีกำไรเหรอขายราคานี้ เพื่อนตอบว่ามี ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่ 12 ฝันเห็นก้อนเมฆเป็นตัวเลข 680 แล้วก็ 08 คนนี้น่าจะเล่นนอยลาวไทยเนาะ แต่ว่าช่วงนี้เขาบอกว่าหมดงบ ต่อมาเป็นฝันของคุณน้องฝันแม่น 95414 นะคะ คุณน้องฝันแม่นฝันอีกแล้ว ฝันวันนี้เลยนะ วันเสาร์ที่ 13 เขาว่าฝันวันเสาร์ฝันแม่นด้วยนะ และน้องก็เป็นคนฝันแม่นมากด้วย ฝันว่าหนูลุกขึ้นออกไปเข้าห้องน้ำทำภารกิจเสร็จ แล้วเข้ามานอน จะนอนก็ปัดหมอนขึ้น เห็นเลข 93 ตัวสีแดง มีคนเขียนไว้ใต้หมอน เขาบอกฝันดีดี วันก่อนน้องเขาฝันอะไรนะ379เนาะ วนอยู่เลขไอ้93397นี่แหละ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่13ฝันวันนี้เหมือนกัน ฝันว่าขับรถมาเจองูเห่าพอดรักกัน พันกันกิ้งไปกิ้งมาแล้วสักพัก ลูกงูเห่าก็มาเป็นฝูง มาเลื้อยกองกันที่หน้ารถเราทะเบียน2938ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่12ฝันช่วงตี 4กว่าๆว่า ชวดเราที่เสียชีวิตไปแล้ว ชวดเราเป็นผู้หญิง เรานำแกใส่โลงเย็นแล้วเอาโลงนั้นน่ะขึ้นรถเรา มีน้ำเหลืองไหลออกมาหยดใส่รถเราทะเบียน9866เราเอาโลงนั้นน่ะกลับมาตั้งที่บ้านตัวเองบ้านเลขที่49หมู่7รถคันที่ขน ศพเป็นรถคันที่เคยเอาศพแกไปเผาเมื่อ 10-20 ปีที่แล้วนะคะ ถ้าฝัน ตอนนั้นพี่นพดลเคยฝันเนาะเรื่องบรรทุกศพแล้วน้ำเหลืองหยดใส่รถเนาะ ออก ทะเบียน9866ลองดูนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่10ฝันเห็นเด็ก ผูกคอเสียชีวิต บอกว่างวดที่แล้วบอกให้ซื้อ19เราเลยของงวดนี้เขาบอกงวดนี้ยังไม่รู้ไม่บอก ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่10ฝันว่าเราเนี่ยแผ่เมตตา ขอขมาผู้หญิงคนหนึ่งไม่รู้ใคร เราพูดว่าเราซื้อเลข391ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่10ฝันว่ามดคันควายขึ้นเต็มคอนโซลรถทะเบียน3782ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่10ฝันเห็นเลขตัวสีแดง16กับ17เสียงคนถามเห็นยังเรางงว่าเสียงมาจากไหน ต่อมาผู้หญิงฝันวันพระฝันว่า แม่มาขายลอตเตอรี่ให้เลข524เลยตอบกลับไปว่า24เลขวันเกิดแม่เลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่10ฝันว่าไปซื้อเนื้อหมู พ่อค้าบอกว่า150บาท ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 11 ฝันว่าขับรถเพื่อน ส่ายไปส่ายมา ทะเบียนรถ 547 ตอนนี้เลข 475 ดังมาก แล้วก็เจ้ามือปิดลับหมดนะคะ ตามเว็บก็ปิดหมดเลย เพราะว่าเป็นพ.ศ.เกิดของราชินีรัชกาลที่ 9 นะคะ ต่อมาเป็นฝันของคุณน้องฝันแม่น น้องฝันเมื่อวันพฤหัสที่ 11 ฝันว่าลูกเห็บตกทะลุหลังคาบ้านถล่ม หันไปดูกองลูกเห็บ เห็นเลข 51 ชัดมาก บ้านเลขที่ 129/7 บ้านเลขที่ของคุณน้องฝันแม่นนะคะ วันนี้น้องฝันค่อนข้างหลายฝันอยู่ แต่ว่าคุณน้องเขาสรุปเลขแล้วนะ ก็คือไอ้397 379 นั่นแหละ ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่ 11 ฝันว่าซื้อหวย 085 แต่หวยออก 691 งวดนี้คนฝัน 6191 เยอะนะ เยอะเลยแหละปังยังไม่ได้เล่าไล่ความฝันดูนะ ยังไม่ได้เก็งเหมือนงวดที่แล้วปังเก็งแบบเก็งยันตี 2แล้วปังก็โพสต์ลงในช่อง YouTube นะ ตัวเดียว 59 ออก 594 โอ้ ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 11 ฝันเห็นเลขที่ธูปเลข 65 อันนี้เป็นปีพ.ศ.นะคะ ปีนี้ยังไม่ออกเลย น่าจะออกใกล้ๆปีใหม่เนาะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 10 ฝันว่าน้องที่รู้จักถูกหวย เขาโชว์โพยให้ดู เห็นเลข 119 116 คนนี้เล่นฮานอยลาวไทยนะคะ ก็คลิปนี้มีความฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วงนี้ความฝันน้อยเพราะว่า ปังคัดความฝันนิดนึงงวดที่แล้ว พอลงเยอะแล้วรู้สึกว่า FC ไม่ถูกรางวัลเลยนะคะ แล้วก็มีคนบ่นว่าฝันไม่แม่นเอามาลงทำไม งวดนี้ก็เลยคัดให้นิดนึงนะคะ งวดนี้ความฝันจะน้อยนิดนึง เดี๋ยวถ้ามีเวลาจริงๆจะสรุปให้ แต่ว่าปังทำงานตี 2กว่าทุกคืนเลย เช็คเฟซเสร็จตี 2กว่าตี 2กว่าทุกคืน ก็เลยไม่มีเวลาจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ